สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่อยู่ในหมู่บ้านครับ บ้านโนนเจดี ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นบ้านสุดท้ายของอำเภอภูเขียว รอยต่อระหว่างอำเภอภูเขียวกับอำเภอชุมแพ บ้านนี้คือบ้านสุดท้ายของอำเภอภูเขียว ถ้าขับตรงไปนี้ก็คือไปที่อำเภอชุมแพ ไปที่บ้านเซิน แล้วก็บ้านโนนเมือง เข้าอำเภอชุมแพ ห่างตัวอำเภอชุมแพแค่ 3 กิโลเมตรครับ ถนนเส้นนี้เลย ลัดเข้าตัวตลาดอำเภอชุมแพ 3 กิโลเมตรครับ อยู่ใกล้ตลาดอำเภอชุมแพ แต่ขึ้นในเขตอำเภอภูเขียว เพราะว่ามีน้ำเซินขั้นชายแดนกันอยู่ ที่ดินก็คือที่แปลงนี้เลยครับ เนื้อที่ 140 ตารางวา งานครึ่งครับ นะครับ แปลงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้สวยๆ เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศ เดี๋ยวผมบินโดรนให้ดู แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือสวยๆเลยครับ มีบ้านชาวบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปาครบ ถนนเส้นนี้ก็ขี่ออกไปที่อบต.โคกสะอาด แล้วก็ออกที่โรงงานน้ำตาลออกภูเขียวได้ แล้วก็ไปเส้น 201 เข้าชุมแพได้เหมือนกันเส้นนี้ครับ แต่ถ้าเส้นนี้ก็คือเป็นถนนคอนกรีตลาดยางเล็กนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ 3 กิโลเมตร ก็ไปที่โนนเมือง พิพิธภัณฑ์โนนเมืองชุมแพนั่นแหละครับ แล้วก็เข้าที่ตัวอำเภอชุมแพ ห่างชุมแพแค่ 3 กิโลเมตรครับ สวยๆเลยครับ ถ้าใครอยากได้ที่เอาไว้สร้างบ้านใกล้ตัวอำเภอชุมแพ อนาคตก็จะเป็นจังหวัดชุมแพเร็วๆนี้แหละครับ ราคาถูกๆ 250,000 บาท ถ้าใครอยากได้พร้อมจบรีบโทรมาครับ 0942653530 เป็นที่ดินพร้อมสร้างบ้าน สามารถสร้างบ้านได้เลยครับนะครับ มีน้ำมีไฟชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนขนาดกลาง บ้านโนนเจดี มีบ้านเรือนก็พอสมควร เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูวิวสวยๆ ขี่ตรงไปก็จะมองเห็นภูเขาคอนสารครับ เห็นภูเขาคอนสาร พื้นที่ก็สูงกว่าระดับถนนสามารถมาปรับทำบ้านได้เลย เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้สวยๆย้ำพิกัดให้อีกทีก็คือบ้านโนนเจดี ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับ ขี่ไปนี่อีก 3 กิโลเมตรครับ ถึงตัวอำเภอชุมแพ เดินทางสะดวกสบายครับ ถ้าใครอยากได้ที่เอาไว้สร้างบ้าน ข้างกันนี่ก็เป็นบ้านชาวบ้านเลยครับ เป็นบ้านชาวบ้าน บ้านสวนอะไรทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่เปล่าของชาวบ้านที่เอาไว้สร้างบ้านอนาคต มีไฟฟ้ามีน้ำประปา สวยๆ เลยครับ น้ำนี่ไม่มีขาด เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำเซินครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลงภาพถ่ายทางอากาศและรูปโฉนดลงไว้ให้ดู ถ้าใครอยากได้รีบโทรมาครับ 0942653530 250,000 บาท ขอบคุณครับ